สวัสดีครับผมสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับผมมาเจอกับผู้จัดการกองทัพนะครับที่ Chery brg รามคำแหงครับผมที่นี่ที่เดียวนะฮะแล้วก็ที่นี่รถเยอะที่สุดนะครับผมนะแล้วก็มาอัปเดตนะครับผมข่าวสารนะครับสำหรับรถ Chery V23 ครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาลงกันเยอะแยะนะฮะมาลงกันเป็นกองทัพเลยนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังจะออกรถอยู่นะครับหาที่ออกไม่ได้แนะนำเลยนะ chery brg รามคำแหงเข้ามาแล้วบอกว่ามาจากผู้จัดการกองทัพนะฮะดูคลิปมานะครับผมเดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมนะก็ขอบคุณสำหรับลูกค้า FC ทุกท่านนะที่เข้ามาหลายๆท่านเนี่ยนะครับผมติดตามมาจากช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับอ่ะแล้ววันนี้นะผมต้องบอกว่าที่ Chery brg รามคำแหงมีมาลงหลายคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีส้มนะสีบรอนซ์เงินสีเขียวและสีขาวนะครับจริงๆเนี่ยมันมีสีดำมาลงนะโอ้โหผมเนี่ยอยากเห็นตัวจริงมากเลยแต่พอดีว่านะวันนี้มาไม่ทันเดี๋ยวอาจจะตามเข้ามาอีกวันหลังนะครับแต่ที่อยู่ที่นี่ก็เกือบจะครบทุกคันแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวไล่ดูทีละสีนะครับคันนี้ Chery V23 ครับเป็นสีส้มตัว test drive นะ ลูกค้าสามารถเข้ามา test รุ่นนี้ได้เข้ามา test สีส้มได้นะครับแล้วก็เป็นสีไฮไลท์สีพิเศษด้วยนะครับสีส้มตัดดำสวยๆแบบนี้เป็นรุ่นท็อปมีระบบ ADAS นะครับมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะเดินออกนอกเลนระบบช่วยเบรกมีให้ครบในรุ่นนี้นะครับนะรุ่นนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะที่เห็นเนี่ยยังไม่ติดฟิล์มนะครับผม นี่หล่อๆแบบนี้สำหรับใครชอบสีส้มนะมองไว้เลยนะสำหรับตัวท็อปขับ4ล้อแม็กขอบ21นิ้วและตัวที่2ครับสีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับใครที่ชอบสาย clean clean เรียบๆนะครับผมไม่อยากบำรุงรักษาดูแลสีรถเยอะนะฮะใช้ไปแล้วใช้ยาวๆนะสีไม่ซีดไม่เซียวนะครับดูแลรักษาง่ายก็แนะนำอีกหนึ่งสีนะครับก็คือสีบรอนซ์เงินหรือเป็นออกสีโทนเทาๆหน่อยนะครับคันนี้ก็สวยยอดจองค่อนข้างดีนะครับมาอันดับ3เลยนะนี่ number three เลยนะในเรื่องของการจองสำหรับลูกค้าที่นะชอบในเฉดสีแบบไม่ได้แบบฉูดฉาดจนเกินไปอีกหนึ่งสีนะสำหรับสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับผมบรอนซ์ตัดโทนสีดำนะครับ เรียบๆหรูๆง่ายๆไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากเอาไปแต่งแนวสไตล์แบบ off-road นะ เปลี่ยนแค่ล้อแม็กก็หล่อแล้วเนี่ยผมมาดูนะคันนี้นะครับที่มาเนี่ยเป็นตัว plus นะครับตัวรองท็อปนะใครที่อยากมาดูตัวรองท็อปนะสามารถเข้ามาดูที่สาขาเราได้นะ Chery brg รามคำแหงนะครับผมนะเนี่ยล้อแม็กขนาดขอบ19 นิ้วนะครับผมยางเนี่ยเป็นตัว HT หรือว่า High Terrain นะครับถ้าใครอยากเอาหล่อเอาดุนะไปเปลี่ยนเป็น All Terrain ก็จะได้อีก feel นึงนะครับผมนะเอาไปแต่งใส่ rack หลังคานิดนึงนะฮะหรือว่าใครอยากไป wrap สติ๊กเกอร์หลังคาดำนั่นนู่นนี่ก็ว่าไปเพราะชุดแต่งมันมีอีกมากมายหลายรายการนะไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในเนี่ยมีให้ลูกค้าเลือกนะ นะฝากไว้ด้วยครับสำหรับสีนี้นะใครอยากดูมีให้ดูนะครับและอีกหนึ่งสีนะครับที่ไม่พูดไม่ได้เพราะมันคือสีที่ขายดีที่สุดณตอนนี้นะครับและยอดจองเยอะที่สุดก็คือสีเขียวเขียวทหารนะครับเขียวเขาเนี่ยมันจะออกโทนเป็นเขียวไม่ได้เข้มจนเกินไปไม่ได้อ่อนจนเกินไปนะฮะสีเขียวทหารแบบกำลังดุๆหล่อๆกลืนออกแบบโทนดิบๆหน่อยนะสำหรับใครที่ชอบสายดุก็แนะนำสีเขียวอีกหนึ่งทางเลือก เขียวตัดโทนสีดำนะครับกระจังหน้าดำเงาแบบนี้นะออกสไตล์แบบ glossy black นะครับให้อารมณ์แบบดุแล้วก็ยัง modern ด้วยนะถ้ายังไม่พออยากใส่ของแต่งต่างๆนานาเรามีพร้อม support ตอนนี้เดี๋ยวกำลังดิวของแต่งเข้ามาอีกหลายรายการเลยนะฮะพี่ๆถ้าเกิดอยากแต่งแล้วออกจบนะฮะก็แนะนำติดตาม Chery brg รามคำแหงกับผู้จัดการกองทัพไว้นะครับผมจะทำให้ที่นี่ brg รามคำแหงเป็นที่ที่แต่งรถและจบลูกค้าซื้อออกไปพร้อมชุดแต่งทุกอย่างครบจบผมมีรับประกันให้หมดนะครับลูกค้าสามารถติดตามผมได้นะแล้วคอยดูนะฮะผลงานผู้จัดการนะครับผมว่ามันจะมีชุดแต่งตัวไหนบ้างนะฮะแต่งลักษณะไหนสไตล์ไหนที่ลูกค้าสามารถที่จะซื้อออกไปแล้วจบได้เลยนะครับผมสามารถเลือกจบได้ที่นี่นะ ฝากไว้ก่อนนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปขับ4ล้อแม็กขนาดขอบ21นิ้วนะครับวันนี้เรามา2คันนะเรามา2คันนะครับผมก็รอๆเลยแหละสีเขียวสำหรับใครที่ชอบอยากดูตัวจริงเข้ามาดูได้ที่นี่นะครับฝากไว้ด้วยนะพี่ๆที่อยู่แถวนี้นะไม่ว่าจะเป็นทางโซนรามคำแหงก็ตามนะคลองตันคลองเตยนะ เพชรบุรีนะฮะสมุทรปราการหรือว่าย่านบางกะปินะครับทั้งหมดเนี่ยถ้าอยู่ในละแวกนี้นะครับผมใกล้ที่สุดก็คือที่เราเนี่ยสามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาได้รามคำแหงซอย4นะครับรามคำแหงซอย4นะซอยข้างโรงพยาบาลแพทย์ปัญญานะครับและอีกสีหนึ่งครับสีสุดท้ายสีนี้เนี่ยคือผมต้องบอกว่านะสีนี้คือถ้าใครได้เห็นตัวจริงนะในบรรดาสีทั้งหมดผมต้องบอกเลยว่าสีเนี่ยถ้าเจอตัวจริง จบแน่นอน สีขาวเนี่ยดูในคลิปนะฮะต่างๆนานาอาจจะไม่ดูไม่สวยนะแต่พอมาเจอตัวจริงมันเหมือนแบบรักแรกพบอะเอาจริงนะมันสวยสีขาวตัดโทนดำสวยมากนะพอเจอตัวจริงปั๊บเชื่อไหมลูกค้าวันนี้จองไปประมาณ 3-4 คันแล้วสำหรับสีขาวจอดเรียงกันอย่างเงี้ยลูกค้าเลือกสีขาวซะส่วนใหญ่นะครับและสีขาวตอนนี้สต็อกเยอะด้วยนะเพราะว่ายอดจองไม่ค่อยเยอะนะครับนะยอดจองไม่ค่อยเยอะใครที่อยากออกจบแล้วออกรถได้เร็วๆนี้นะฮะสีขาวอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผม เห็นไหมและสีขาวรุ่นนี้เป็นตัวรองท็อปนะก็คือตัว plus นะครับ สำหรับตัวท็อปเนี่ยเดี๋ยวจะมีเข้ามาให้ลูกค้าดูอีกทีนึงนะฮะแต่แค่ตัว plus เนี่ยมันก็หล่อแล้วนะครับตัว plus กับตัว peak หรือว่าตัวรองกับตัวท็อปเนี่ย ในส่วนที่มันจะแตกต่างกันรอบคันเนี่ยจริงๆมันแทบไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะฮะภายนอกลูกค้ามองเห็นแค่ล้อแม็กนะในส่วนภายนอกลูกค้าจะเห็นแค่ล้อแม็กจริงๆนะถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้ไปแต่งล้อแม็กหรือว่าเอาตัวท็อปไปแต่งล้อแม็กแทบมองไม่ออกเลยว่าเป็นตัวรองหรือตัวท็อปนะครับผมเพราะฉะนั้นภายนอกเขาเหมือนกันหมดนะครับรวมทั้งระบบความปลอดภัยมันก็ยังเหมือนกันทุกอย่างนะตัวนี้ได้ระบบ ADAS มาที่เทียบเท่ากับตัวรุ่นท็อปนะฮะมันก็เหมือนตัว long range เลยแหละนะครับซึ่ง ได้ระบบเตือนออกนอกเลน ได้ระบบช่วยเบรกนะครับ ได้ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผม RCTA CTB มีให้หมดเลยนะครับ รวมถึงตัว Advanced Safety เนี่ย ทุกๆรุ่นเรามีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นรุ่นรองท็อปหรือเอาเป็นแบบ Full นะครับ เรื่องระบบ High Performance นะครับ เรื่องระบบเทคโนโลยีต่างๆ นานานะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเป็นตัวท็อปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี 3 รุ่นให้กับลูกค้าเลือกนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากออกรถกับผู้จัดการกองทัพนะ แล้วก็ทีมงาน Chery brg รามคำแหงทุกท่านนะ เรามีรถนะครับเยอะมากๆนะตอนนี้ล็อตแรกเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเยอะนะครับแล้วก็เพียงพอสำหรับลูกค้าที่จะซื้อช่วงนี้นะครับนะถ้าไหนสนใจนะครับฝากไว้ด้วยทักข้อความมาหาได้โทรมาหาผมโดยตรง หรือจะทักไลน์เข้ามาหาผมก็ได้นะครับมีที่ปรึกษาการขายคอยดูแลทุกท่านครับสำหรับวันนี้วิธีการฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม